ไม่สูงค่ะไม่ไม่สูงตั้งเสียงขานอมันได้กอขาอีออนพีนอเขาแต่กอเขาไม่ตั้งเสียงในเพจในยูยูทูบอันไนติดตามเขาเนาะเด็ดบอนกวาลีบอนกวาสูนแข็งตั้งหมู่วันมีออนไลน์ในขานอว่ามันจะเป็นเจังฮือแน่นอะ Ban miy này nè binh ka siê tạ quang nó binh ngon tay cái ngon loài nằm con mất này em hoa chừng nào nó kha chung kiêng to bắn binh chung hưng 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 ถ้าว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe บันฑินะ์คาอิะเอากาลีเจ้าเหมือนคานอแต่ว,ว่าตอนเดียวเลื่อนทางไปนี่ขนนเขาก็กินข้าวก่อนข้าวในก็ไปเลนะเป่นยะพิดกัรเมืองไทยวันนี้สุดยอดไปวัสดีครับอีกครั้งไปเอาหมู่บ้านแม่อไนโต้ก,กันนะครับไปส่งน้ำแข็งครับผม อาชีวิตชีวิตประจําวันคนสสงแข็งกินข้าวเนี่ยกินข้าววนรถเนี่ย,อ,อ,ยอ๋ออือสุด ถึงหมู่บ้านเมออนกนะครับนะนี่ก่อหมู่บ้านเมออนอกนะครับอยังก็เขาจะผ่านตีเจกว่ามีอในนี่เดี๋ยวเลยผ่านหมู่บ้านเมออนอกในก่อนะหมูบ้านเมออนอกอ่ออนกอ่อในบนวั้นหมู่บ้านเมอในมีกังไนมีนี่ครับอันนี้ได้ขา่าลอบเจ้าคะับอ่อกนกนี่มาส่งบันเมื่อเจ้าเอาที่ไหนมาส่งบันเมื่อกังไนเอาที่ไหนนี่ อ,อันนอกนี่มาดับเจ้าแล้วนะครับเอออันนี้ก็ลุงรังอันนี้ก็ยังเปิดกันอีกเดี๋ยวเพื่อนมาเวเขาขวามีออนไลน์ก่อนค่นอฮอเตยจ้าเหมือนค่าบหมู่บ้านไม่ออนไลน์นายอยู่ขนาดไหนเอาเลยขึ้เข้าไปก่อนยังไม่ขึ้นเออครับเพื่อนลงตงัง อนรวมทางคนรวมทางต้องน่นำใจต่อกันหน่อยข้าวกว่าด้วยจังหวมันจะสั่งยนินเราว่าขับเกิดการสั่เอาเป็นนี้จนกว่ากล่องนี่ครับก่องนะข,ข้าวในครับ่าเติโกไม่เขาตีไยบันี่นองเขา ตีในจัียงนาวมีเอยียงพองต่อแล้วแต่ละวันแต่ละวันมีสัง,งคมงนี่ครับเพื่องเพื่องตีก็บ่าเปิ้นเดียวเออมาติดแนวเขาได้ง่ายๆว่าวมันเอ็มโลก้ากัดเปลี่ยนน้ำกินไว้อย่งนี้ไปเลยไปเลยลงสูงแนวโลติดสายพายดางเลอนะติดสายพายนะ ติดสายไฟมันไปมาอดไรกับ้ามันถอยเดียวแล้วขอไปก่อนในกออ่ามันติดสายไฟเพื่องนะเนี่นซื้อมามันเดเอากาลุบหอมมันนะบนเดผูกคอมาเอามันจะจำผูกคอมันนะจำเข้ากัเานเรอลูกพี่เขาเนี่ก็อยู่มูวันไม่แน่น,นะ เขาขอไปก่อนนอะจมค่ะตรวจขาก็อนหนักเห้โหคือเข็งมป็นอยปลายนี่รอยกว่ากระสบนู่นความไรอ่ะอ๋อนอกอ๋อนกอคเดี๋ยเป็นซบออนี่ซบอ๋อนอก จำถึงปิรา,า,านเขาเลยลงนุ่งแคลน่ะไกลถึงแล้วโอ้อันนี้ปิดร้านเปิดไฟเลี้ยวต้องเข้ากันเฮ้ยก็แม่เ่งมารู้วมึงนี่ปุ่นร้านช้อมลวดออกสอบอนบนวางมื่งเขานะั่นออกสอบขายนำโต้ย นนนาาใ,ใ,ใส่คอนดีสูงแข็งกว่าอนันนี้ก็จะเป็นหม้อหูสเสร็จปิดจวันเปลี่ยนคอนเทนเนอร์ขี้ขา้าเนาะเปลี่ยนคอนเทนกินเนอ๋อนี่เป็นห,หูจ้องใส่ถุงมือก่อนอยังเล็ก

เอาเจนค้นนะครับมันหอนเจอผมแน่หอนหอมไปเลยเสีดาเหรอฮ้เสียดาเื้อสับกิตเรากังวัน เดีนัมันนะอันในล้านแรกไายเอาเจ็ดสิบบาทเงินเปิดใจเงินเฮาก็าไม่ล้านที่สองมีล้านที่สองอมอีอ่อโมอ โม้หลนโม้หลนนี่ะนะอันนี้ก็เปนเปียวกวัดจี๊ดของส่วนมากนะจะได้ขายเจี๊ดคองนะอัลล่า

ให้อยู่มีอ,นอม้นนายกคอมเมนต์ได้นะคอมเมนต์ตั้งหลุมนั่นคนะอมเมนต์ตั้งคอมเมนต์ตั้งไตค่ะอันนี้อันนี้เอาน้ำแข็งก่อนค่ะ ซับี่ไหนเนะเี่ยตั้งสับนะมีเรียงลงคนเดียวไว้เรียงคนงานเหมนะือนน่ะ